ซ้ำ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล เด้อจ้า
พอดำดำกินบ่กินหยัง
มื้อนี้พาน้องกันมากินข้าวปุ้นตีนไก่ครับข้าวปุ้นตีนไก่ตีนไก่เน้นๆเลยครับมื้อนี้แต่ข้าวปุ้นนี่ก็ประมาณสองโลครับตีนไก่อีกโลหนึ่งน้องกันกินเบิดบ่ครับ
เอื้อ
แซ่บๆมื้อนี้เป็นทางข้าวปุ้นนี่ข้าวปุ้นต้มเอาเด้อครับเบิ่งเส้นเส้นยาวๆเหนียวๆคือเก่าครับเบิ่งพู้
เหนียวเหนียว
ยกจนวิดฮอดภูเขา
ฟองคูนน่ะอันนี้
ต้มตีนไก่เปื่อยๆครับ
ข้าวปุ้นเหนียวเหนียว
แกมผักอันนี้ผักขะเม็กแหน่
ติ้วอ๋อ
บ่แม่นผักติ้วผักขะเม็กผักติ้วต้องเอามาซุปเนาะครับเนาะ
อ๋อ อาหารดูอยู่นะ
ทางพี่ก็สิเป็น
ผักกาด
ผักกะหล่ำมีมักถั่วแหน่
ถั่ว ถั่วยาวถั่วฝักยาว
แม่นเป็น
ถั่วฝักยาว
บ่เป็นน้ำยากะทิครับมื้อนี้สิบ่เผ็ดแต่ก็แซ่บใส่พริกแกงแดงเนาะแซ่บๆบ่ครับระเบ้อเบิ่งจานไผจานมันครับก่อนอื่นเฮ็ดหยังก่อนนะ
แต่ก็จวด ไข่แคบหมูจ้ะ
อาจารย์ไทยจ้ะนั่น
บ่พ่อดำเอาให้อยู่พี่
แคบหมูหรือว่าเนาะ แคบหมูเด้อจ้า แคบหมู ถึงถุงหนึ่ง
เอาเว้าดีๆ
ถุง ถุงหนึ่ง
ถุงนะ จ๋าจ๋า
ถุงหนึ่งกะหนึ่งร้อยห้าสิบ
แอะ เอ๊ะ
สองถุงสองร้อยห้าสิบ
บ่ เชนเพชร
แต่ถ้าพี่น้องอยากคุ้มกับเอาเป็นสี่ถึงห้าถุงเด้อจ้ะ ก็สิเป็นห้าร้อยห้าสิบ
อ่า
โอ้ยแมงวันคือหลายแท้เอาเป็นว่าพี่น้องสั่งมื้อนี้มื้ออื่นส่งเด้อครับเด้อมื้ออื่นส่งแคบหมูเพราะว่าได้ออเดอร์แล้วแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ข้าวปุ้นแซ่บๆมาลงมือเบิ่งพ่อดำขอให้น้องระเบ้อก่อนนะครับจักหน่อยนี่เอาตอนใหญ่ๆเลยครับให้ระเบ้อ
ครับ อืม
อุ๊ย ซิม
อืม
นี่
ซิมผัก
นี่
มีทั้งตีนไก่มีทั้งฮอทดอกเอาเลยครับน้องวุ้นแซ่บๆน้องวายแซ่บๆคือกันนี่ครับตีนไก่
จริงจริง
สักหน่อยถึกฝ่ามือ
ฮอทดอกขออนุญาตใส่มือเด้อครับเด้อมื้อนี้
ฮอตดอก
<laughs> มันจังแซ่บ
ไม่
นี่
อืม
พ่อดำก็ได้จานทั้งพ่อดำคือกัน
กันเลย นี่ของกันได
อืม
อื้อหือยังได้นอเส้น
อืม
คือมีตีนไก่แท้
มันมีจะเป็นแต่แฝแต่มันสีอย่างนี้
แซ่บครับมื้อนี้
สีอย่างพอดมันเนี่ย
สีขาว
สีขาว
ใสสะอาด
เอาเลยครับ
ก็บอกสีดำ
นี่พ่อดำสิพากินนี่ นี่ครับ
อืมแต่มันบอกเป็นกาแฟยังพอดำเนี่ยนี่ข้างนั้น
อือ อืมแซ่บเนาะพ่อดำ
อืม
นี่มัน
มื้อนี้แซ่บจักโล
แซ่บพันโลครับมื้อนี้
ก็จะเบิ่งพอดำกิน
กันก็กินนำล่ะหวา
กินไหมครับ กินข้าวปุ้นอื้อหือแมงวันมาแล้วครับสงสัยหอมน้ำนัวปลาทู
ว่าซั้น
เฮ้ยเป็นตาแซ่บเด้อผักนะ
พ่อดำ พ่อดำให้จักโล
อืมแซ่บๆพันโลครับ
นุ่นก็ให้พันโล
น้องวายก็ให้พันโล
บ่ทันได้ซิมตีนไก่เลยฝนตกแห้งครับบ้านนี้
กะหล่ำ
ดีก็ตักแบบนั้นล่ะมันบ่จบ
ตักแบบไหนคะ
ตักแบบตัก
อืม
ตักแบบนี้
ไก่แมงวันนะครับ
เซะ
อืมทำยังไงให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ
เอาอีหลีนะ
ของกันกินไหมครับ
กระเดียวมือ
เอฟ ซี
กระ
แม่น
ทุกทางเด้อจ้า
เดียวกระเดียวหนึ่งกับสองตีนเลย
อืมลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาบ่
อื ม
ลูกชิ้นปลาบ่ลูกชิ้นไม้
ผักกะหล่ำ
หือผักลำบากผักกำส่วนมาก
แซ่บแรงจ้ะจนบ่ปากบ่ติง
อืม
ผักกะหล่ำ
หอมครับผักกะเม็ก
พอปากบ่ติงนี่มันอิหยัง
ก็คือบ่เว้า
มึง
เฮ้ยฮะปากปฏิมันมันเว้าได้
จัดให้พี่น้องเขาก่อน อืมแซ่บครับ
เฮ้ยไปย่านมาตามเด็ก
อยากเห็นอีกกิน
พ่อดำเป็นหยังคือย้าน
อืมกินไก่ แฮนกินอืม
มันเป็นตาแสบได้นี่
ยามนี้คือแมงวันหลายแท้
มันมันนัวนัวกะนัวนัวอีก
แม่นนัวครับนัว
อุ้ยไปนะเนี่ย
ข้าเว้าอยู่หั้นแหล้วครับบ่ได้กินง่ายดอก
อืม
นี่พ่อดำพากินนี่ครับ
เฮ้ยไม่มีบักตัวกินบักตัวนำ
อืม
กินบักตัวก่อน
ครับ แกมเอาหมกถั่วเฮามือไผวางไหลแมงวันนำ <laughs> อืม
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 มีแต่ว่า <laughs>
อืมยอดผักขะเม็กงามๆ
อื้อหือ นัวๆจ้า
อืมคำใหญ่ๆเลย
แต่บ่ใหญ่ส่ำคำอันนั้นดอกพ่อดำ
แซ่บๆกินเพื่อแคบหมูครับ <coughs> พี่น้องบางคนว่าบ่อยากปานใดดอกครับแคบหมูว่าซั่นอยากซื้อซอยเด็กน้อยเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อผู้ที่ซื้อแล้วก็ดีผู้ที่ทันละซื้อก็ฟ้าวเข้ามาครับสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
เรื่องขายน้ำกันเนาะมันขายเอง
อืมขายเถอะแม่
เอ้า อุตส่าห์ขายช่วยนะเนี่ย
กิโล
อืม
โลละจักบาท
สองโล
โลละ
อืมเช่นข้าวปุ้นเฮาคือเบิดแหล้วเนาะ
เอ๊ะ
คือเหลือแต่ตีน
หลายโพดจ้ะ
แบบนี้ต้องกินตีนไก่แล้วครับ
เฮ็ดซุมเราหยัง เฮ็ดซุมเราทำลายล้างสถิติซุมเราบ่ได้ดอก ข้าวปุ้นนี่นะ
อืมเฮ้ย ตีนใหญ่ๆครับ ครับคือเก่าอยู่
คือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือนัว
เพิ่มเติมคือผงชูรส
ใส่ครึ่งซองบ่พ่อดำ
อืม ยานน้องกัน
น่ะหยัง
คนจ่อยได้บวงผู้เดียวครับมื้อนี้ คนละเบอร์คือบ่กินข้าวปุ้นครับ
กินนี่
สงสัย
หืมแซ่บบ่ครับตีนไก่พ่อดำต้มนะ
แซ่บ
อืมแซ่บครับเหรอ
แซ่บครับ
แซ่บจักโลครับ
ท้องโลก
อื้อหือ
หมกถั่วใหม่ๆกรอบๆครับ
อืม
มื้อวานนี้ได้ข่าวว่า
ไปเพื่อ
พายุถล่มหลายบ่อนครับบ้านพี่บ้านน้องเราเป็นใด
หลังคาเปิด
บ่ สบายดีอยู่บ่ครับ
หลังคาเบิด เปิดบางคนจ้ะ
ไปชิจิ้ม
ค่อยค่อย
คันสิจิ้มแจ่วบ่ครับ
เอ้าแล้วมื้อวานคือลงคลิปได้บ่
อืม พอดีเฮ็ดคลิปไว้นะครับเมื่อวานนี้ บ่ได้มาถ่ายดอกครับฝนตกเบิดมื้อ อืมคำใหญ่ๆ ผักครับ
ฟ้าร้องฮึมฮึม
เออ แม่มึงบ่
อืม ลูกชิ้นปลาเป็นหน่วยครับเอาละเบ้อ
พ่อดำคือน่ารักคิงคิงแท้
บ่จักคือกันครับ
ตัวนี้แหละ ปักตัวกัน
แซ่บแรงบ่
แซ่บแรงจ้ะ
หอมหินขึ้นหูดังเลยครับ อืม สิได้เปื่อย
พ่อดำทำไมบ่มีคลิป challenge แบบกินซื่อซื่อบ่ต้องเว้าอะ
หือ เผื่อพี่น้องถามไง
เอานั่นบ่ครับ กินซื่อๆบ่ต้องเว้า
ยังบอกพยายาม
หือ
เมื่อมัน เขาก็ ขามันมันต้องมีเมือง
ของการคือกินเปื้อนนะครับบัดนี้อืม
ก็ไปเมืองหน้า
เสร็จก่อนครับ
บ่เช็ดดอกครับเมื่อจั่งสิเช็ดมันบ่เหี่ยดอก มากินตีนไก่อันเดียว
ทั้งคลิป
ว่าพอดำกินเบิดปะเอาอีกบ่ตีนไก่
นี่เป็นเนื้อได้เด้อ
โอ้เป็นเนื้อเลยครับ
น้องกันมากินตีนเยอะ
อืม
ตีนหยัง
ผักนะครับน้องหุ่นบ่มักบ่นี่น้องว่ายครับจัดนะครับผักกะหล่ำเฮา
นี่เพิ่นลืมเบิ่งน้องหมูกินผักผาดซะแล้ว
อืมครับข้าวปุ้นต้องผักหลายๆอืมผักกะเม็กก็เก็บไว้ในข้างทางเนาะครับ
อืม
แกงนี้บ่ได้กิน
บ้านพ่อดำผักขะเม็กหลายได้
พ่อดำ
แซ่บๆนำกันแนวนี้บ่ต้องย้านโควิดแม่นบ่
นู่นทำเนี่ย
อือหือ
นู่นก็กินข้าวหลายแล้วทำไมน้องนุ่นอ้วนทำไมน้องนุ่นบ่สูง
เบิ่งเขาเปิดบ่ครับ
เป็นเป็นเป็ด
เปิดแล้วจ้ะ
ไปกินน้ำลายเลย
อืมนี่ครับกินไก่แม่คนจอยจะได้กินจักตีนแล้วบ่ครับ
อืมของกันยังเหลือคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือบ่มีหยังเลย
เอาให้เบิดเด้อมื้อนี้ข้าวปุ้นสองกิโลครับตีนไก่โลนึง <laughs>
ถ้าดำคือร้อยหนึ่งสองบาท
หือ
หรือหนึ่งสองบาทเบิร์น
หมายความว่าแนวใด
สองบาท
ไผครับจะเอาสองบาท
กัน
เอาไปเฮ็ดหยัง
แล้วนำมากันนะ
อืมมื้อนี้สิมา
มาครับกินตีนไก่นำกันบัดนี้
อืม
นี่นะครับหลังฝนตกบรรยากาศดีครับ
แม่นจ้ะ
กะด
วิวีสวยสวย
แม่น บ่มีแดดครับมื้อนี้
ต้มภูเขาเลยครับ
ครับเดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดครับ
ฮะไปเก็บเห็ดเหรอ
เห็ดไข่
อาดำ
หือ
ไปเอาไปเอาไข่มดแดงให้ต้มนี่นะมา
ต้มไข่มดแดง
ต้มไข่มดแดง
แม่นบ่ครับพี่น้องไป
มีนำบ่
มา
เก็บเห็ดมาขายพี่น้องเฮา
มาครัวมาครัวไข่มดแดงในโต๊ะกันอยากกินอ่ะ
โอ้จัดให้ครับ
อืมน้องน่าสิติดใจตอนที่กินอันนั้นหรือเปล่าบ่ดำ
น่าสิแม่น
เมื่อก่อนอ่ะกินอันนั้นไปเราไข่มดแดงอ่ะ
แซ่บบ่ อิ่มบ่ข้าวปุ้นเอาเลยครับ
ก็เห็นแสบเลยอ่ะ
บ่ต้องเกรงใจ
อื้อหืออิ่มมันเบิดแล้วจ้ะ
เบิดได้ได้พี่ผัก
เอ้าถามหาข้าวปุ้นบ่ถามหาผัก
เว้ยก็สอนนะนะ
ต้มข้าวปุ้นสามถุงครับ
ก็สอนนะ
อื้อหือ
กิน
มันจะกินข้าวปุ้น เหลือตีนผู้ละตีนครับ
กดตีนบอก
แม่นครับ
มาดำเอามือเนี่ยไปในกันจะกินอันนี้นะ
ให้เงินบ่ตีนนี่นะ
เอาครับ จัดเลยครับปานนี้ โอ้คำใหญ่ๆแซ่บๆครับ
เอาบ่ได้เอื้อยถือจานให้
อืม
อืม
กินให้พี่น้องเบิ่งอะ
มือถือกัน
ยั่วๆพี่น้องดิ
คำใหญ่ๆพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์นะครับ อืมพอดี
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับ เอาคำใหญ่ๆบาดนี้ เอาบ่ดำกินบักทั่วก่อน
หืม
กินเลยน้องกัน
ยังแซ่บอยู่ครับทางนี้ <laughs> อืมเอาแม่ตีนผู้ละตีนนะ
ทำไง
กินตีนไปพร้อม
เบิ่ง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 บ่ดำบ่ดำ
อู้คำใหญ่ครับคำใหญ่แซ่บๆบาดนี้
ถือ
งุนบ่ทันอิ่ม <laughs>
เออเอานำนะ
เมื่อกูอีกเนาะ
เออบ่มีมือ
จ้ะ
กันเอาเอง
อย่าว่าบ่มีมือ
<laughs>
เดี๋ยวจานให้
อืมมาลูกชิ้นไผ่มะลิอยู่นี่ เบิ่ง ของแซ่บเราต้องเอาให้เบิดครับ
อืม
หลีดมือพัก
ครับใหญ่ๆ แม่นครับ
เอาเอามาให้กันกิน
หือ
เอามาให้กัน
แต่ขอก่อนนะ
ไม่
เอา
สม
กันกินดิ
พี่น้องหลายคนเพิ่นก็ว่าของโปรดคือกันเพิ่นว่า
อุ๊ย
กินนะ
ของโปรดประโยชน์เยอะ อืมแซ่บอีหลีเนาะ
ข้าวปุ้นนี่มีประโยชน์หลายอย่างเฮ็ดหยังก็ได้
บ่เผ็ดบ่จางครับ พอดีนัว
อืมน้องกันกินผัก
อืม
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 นั่น
เหลือแต่ผักบักถั่ว หั่นใส่ก็มี กินแกล้มก็มี แมงวันก็มาอืม
เอ้าเกือบ
อย่าว่าสมัครเส้นข้าวปุ้นนะครับ
เละ
สมัครนำดีกว่าจ้ะ
เดี๋ยวนะเอาเอาเอาจานใหม่กันเอาก่อน
ตีนคนจอยตอนเกรงใจบ่ครับ
ตีนคนจ่อยตีนคนจ่อย ให้พ่อดำ
มาสวนน่ะมันสนุกสนุก
เฮ็ด
หึ
ให้พ่อดำกินให้เบิ่ง
คนจ่อยอ่ะอิ่มบ่ครับ
อิ่มแล้วจ้ะ
กินเบิ่งกันกัน
เอาเลย อ
เอ้ยเบิ่งกั
หึ
ืมแซ่บ
นกัน เบิ่งกันเบิ่งกันเบิ่งกัน
ๆอืมอืม
ฮะฮะฮะ
อ่ะ เบิ่งน้องกันก่อนอะ
เป็นไดได้การแล้วบ่
ตกาลี
เอาเบิ่งกันเอาฮึบ
เบิ่งพ่อดำเบิ่งพ่อดำเบิ่งพ่อดำ
บ่บ่เบิ่งกันเบิ่งกันบ่เห็นซ้ำ
เออจับไว้ให้ให้พี่
ไหนวันน้ำเนี้ย
อือหือ เบิดเลยยังมากินอยู่
อืมน้องหุ่นบ่อิ่มครับ
มาเข้าหน้าได้
ไปบัดนี้เอามากินเพื่อน
ไปซ้าย ลูกชิ้น แบ่งกันคนละตอน
<laughs>
อืม
เอามาให้น้องกันด้วย
เบิดแล้วจ้ะ
แซ่บแห้งครับมื้อนี้มื้อวานนี้บ่ได้พากันกินลงคลิปเก่าครับวานนี้ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะฝนตกอย่างแห้งครับ <laughs> มื้อนี้ก็อาจสิลงค่ำแหน่จักหน่อย แต่ว่าแคบหมูไข่ส่งมื้ออื่นนะครับเด้อสั่งมื้อนี้ส่งมื้ออื่นครับแซ่บๆฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อเป็นกำลังแรงอกแรงใจเนาะผู้ที่กดไลค์ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆใครกดแชร์ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงครับใครกด
พ่อดำ พี่น้องบอกว่าน้องวุ้นกับน้องวายเป็นแฝดกันบ่
ก็
เอาก็ตอบแล้วแม่
กิน
น้องวุ้นดำ เออว่ายดำกว่า
เอา
เอ้า
หน้าดำคอดำ
เอาเอาเป็นว่าแซ่บๆนัวๆครับ
แขนดำ
มื้ออื่นมาพบมาพ้อกันใหม่เด้อครับบัดนี้เมื่อใดเนาะ
คอดำ แก้มดำห
ค่ำแล้ว เดี๋ยวัฟ้าวเมื่อตัดก่อนครับมื้อนี้
วดำ
<laughs> เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับผู้ที่เจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ขอ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับผู้ที่เจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ขอให้เซาไวๆครับผู้ที่ติดโควิดก็ขอให้เซาไวๆฟ้าวเฮ็ดการเฮ็ดงานทำมาหาเงินครับสำหรับคลิปนี้ร่ำๆรวยๆ
ขอบ
<laughs> สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
ครับ